ช่วงวันหยุดยาววันแม่แห่งชาติแบบนี้นะครับเขาก็คาดการณ์ว่าประชาชนเนี่ยจะมาออกกระตุ้นเศรษฐกิจมาใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ ทางด้านของนายธนวรรณพลวิชัยครับอธิบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับและก็ประชาชนที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเขามีการเปิดเผยครับว่าผลสำรวจพฤติกรรมนะครับของผู้บริโภคในการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงวันแม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเขาก็พบนะครับว่าประชาชนเนี่ยมีแนวโน้มในการจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับคาดไว้นะฮะว่าจะมีเงินสะพัดกว่า หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทนะครับแล้วก็ขยายตัวร้อยละเก้าเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาและขยายตัวสูงสุดนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมานั่นเองนะครับเป็นการสะท้อนนะครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยกำลังเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นเนื่องจากความคลายกังวลต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่เบาบางลงและประชาชนบางส่วนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นส่งผลให้กล้าจับจ่ายใช้สอยและเดินทางท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ประชาชนก็ยังคงระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายค่ะ เนื่องจากความกังวลเรื่องของค่าครองชีพ แล้วก็ภาระหนี้สินในปัจจุบัน พร้อมกับขอให้รัฐบาลนะคะ เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการลดค่าครองชีพ การพักชำระหนี้ พร้อมกับเร่งสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ คาดว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะขยายตัวได้ถึงร้อยละ สามถึง สามจุดห้า ขณะที่อัตราเงินเฟ้อนะคะ ทั่วไปจะขยายตัวอยู่ที่กรอบร้อยละ หกถึง หกจุดห้า ค่ะ
อ่าครับผมก็เขาก็คาดการณ์ไว้เนาะว่าในปีนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวดีขึ้นนะเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าวันแม่เนี่ยบางทีก็ไม่ได้กลับบ้านเนาะออนไลน์เอาอะไรเอานะครับปีนี้เนี่ยสถานการณ์มาตรการต่างๆเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
พาคุณแม่ออกไปท่องเที่ยวไปกินอาหารกันหรือช้อปปิ้งสินค้าต่างๆให้คุณแม่กันนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ย มาหมุนเวียนกันด้วยครับ
แล้วก็เกิดเงินสะพัดนะคะโดยเฉพาะการสะพัดจากกระเป๋าตังค์ลูกไปสู่กระเป๋าตังค์แม่
อืมถูกต้อง <laughs>
อย่างคุณพิพัฒน์เองเนี่ย วันแม่ปีนี้คาดว่าจะสะพัดออกไปเท่าไหร่คะ
คิดว่าเป็นการวางแผนเอาสะพัดเข้ามาดีกว่านะฮะ
อ๋อ
<laughs> อาจจะแบบลงทุนก่อนลงทุนสักประมาณสมมติลงทุนพันหนึ่งแต่ก็จะมีการวางแผนแล้วว่าจะได้เอาเข้ามาอีกกี่บาทดี
ค่ะ คุ้มทุนแน่นอน
<laughs> คุ้มทุนและอาจจะได้กำไรด้วย
คุ้มแน่นอนค่ะอันนี้คือเป็นการเงินเงินสะพัดระหว่างครอบครัว สะพัดจากลูกไปแล้วก็เดี๋ยวสะพัดกลับมาเพราะฉะนั้นนะคะ
ถูกต้องฮะ
ใครที่มีแผนอย่างคุณพิพัฒน์นะคะ ต้องวางแผนให้ดี สมมุติว่าเราจ่ายออกไปสามพัน
ต้องเนียนนะ
เนี่ย
อ่า
ต้องคิดแล้วว่าเราจะได้กลับมาเท่าไหร่
ต้องเนียนนะ